มาดูเที่ยวที่สามสิบครับมาดูดามิแมท ของเมืองสุรินทร์ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงามประคำสวยร่ำรวยปราสาท ประกาศหวานข้าวสารหอม งามพร้อม วัฒนธรรม หงเหินฟ้าเทพประทุมทอง พี่น้องจากบ้านตูม ตำบลท่าตูมอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ ร่องน้ำสีน้ำเงิน วันนี้ ต้องมาเจอเพื่อนเก่า เกอเก่าเทพบัลลังก์ทองพี่น้องจากวัดโพบัลลังก์ บ้านบัลลังก์ท่าตูมสุรินทร์เอาละครับเที่ยวนี้เราให้เป็นเรือที่ห้าดาวของอำเภอท่าตูม
เอาแล้วครับท่านผู้ชม มองไปที่จุดปล่อยตอนนี้จะเห็นเรือทั้งคู่ เทียบทุ่นแล้ว หงเหินฟ้า เทพปทุมทองนั้นอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงิน เทพบัลลังก์ทองนั้นอยู่ในร่องน้ำสีแดงครับท่านผู้ชม
ดามี่แบทของพี่น้องท่าตูมสุรินทร์ เสือกับสิงห์สิงห์กับเสือมันจะเหลืออะไร หงส์กับเทพเทพกับหงส์ ไม่ว่าจะหงส์หรือเทพเทพหรือหงส์ เรามาสนาม ลำน้ำมูล พี่น้องจากม่วงมูลการันตีแล้วว่า ระหว่างหงส์กับเทพเทพกับหงส์ใครจะไปใครจะอยู่กับเจ้าดี
หัวหน้าเว่าเรื่องสัตว์ปีกนี่ ออกมาแล้วท่านผู้ช
เอาละไว้เที่ยวนี้ไม่มีการยับยั้งชั่งใจมีเท่าไหร่ใส่กันมาบนเถิงเถิงเลยทีเดียวลื่นเหลืองมาเถิงใจสวยงามพระรามแปดนะจ๊ะจะบอกใครมาดูเที่ยวนี้หงเหินฟ้าเทพปทุมทองพี่น้องจากจังหวัดสุรินทร์ด้วยกันเจอใครไม่เจอนะมาเจอกับเทพบัลลังก์ทองท่าตูมด้วยกันนี่หว่าเอาเลยไว้มองหน้ากันไม่ติดแล้วเพราะว่าต่างคนต่างคิดต่างจิตต่างใจต่างคนต่างไปต่างคนต่างดีเริ่มจะเปิดผายหงายมือใส่กันมาจนที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อไปผายเริ่มเตือนท้ายเริ่มสั่งเสียงเป็นดังสนั่นหวั่นไหวต่างคนต่างไปต่างคนต่างดีต่างคนเปิดผายหงายมือใส่กันแล้วจ้
ม
เอาแล้วเว้ยเอาแล้ววะใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วตอนนี้ดูดีๆครับท่านผู้ชมไม่เหมือนช่วงเช้าแล้วในช่วงบ่ายใส่กันมาแบบไม่มืนหูมืนตาแล้วท่านผู้ชมดูดีๆครับคู่นี้ว่าดีๆสู้กันมาเต็มที่แล้วท่านผู้ชมใส่กันมาแบบเสนอเสนอแล้วหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายพายต่อพายดูดีๆใครจะอยู่ใครจะไปใครจะไปดูดีๆครับท่านผู้ช
า
เอาแล้วเอาแล้วท่านผู้ชมมีเท่าไหร่ใส่หมดไม่ใช่ธรรมดาแล้วถือว่าสุดยอดแห่งเรือเอาแล้วคู่ขี้สูสีกันมาไม่ว่าจะเป็นหงเทพแต่พระทุมทองแม่เจอเจอเทพบัลลังก์ทองแม่จะใครจะบัลลังก์พังกว่ากันเอาแล้วเอาแล้วจะคู่ขี้สูสีกันอยู่มาถึงเส้นนี้ทีไรหัวใจจะวายทุกทีเอาแล้วร่องแดงเริ่มเบียดดิร่องแดงเริ่มเบียดดิแม่ไม่ธรรมดาแล้วร่องน้ำเงินเริ่มเบียดเจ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 มาแล้วจ้
ม
เอาละไว้เอาละว่ามาแต่ของเขาของเราเข้ามาใครจะเป็นมุสนามจริงใครจะเป็นสิงสนามซ้อมพี่น้องมาซ้อมด้วยกันว่าใครจะไปใครจะอยู่หงเหินฟ้ากับเทพบัลลังก์ทองคู่ขี้สูสีหรือมาถึงตอนนี้เรือทั้งสองลำเริ่มเปิดผายหงายมือแล้วก็ปล่อยให้เรือไหล
า ลื่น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 
ไหล
ลื่น
ไหล
ลื่นลื่น
สุดท้ายก็
รั่ว
เข้าเส้นชัย
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือคู่ที่ สามสิบ ประเภทถ้วยขอ ระหว่างหงส์เหินฟ้าร่องน้ำสีน้ำเงินพบกับเรือเทพบัลลังก์ทองร่องน้ำแดง กรรมการเส้นชัยร่วมตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดง เทพบัลลังก์ทองเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้